สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงการแบ่งที่ปลูกผัก นะคะ แต่จริงๆแล้วในชีวิตประจำวันเราเนี่ย ปัญหาที่เราเจอในการปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะ ก็เพียงแต่ว่าเราจะปลูกอะไร ปลูกที่ไหนปลูกเท่าไหร่แค่นั้นเองนะคะจะปลูกน้อยปลูกมากก็อยู่ที่ตัวเราไม่มีสูตรสำเร็จรูปนะคะสำคัญก็คือปลูกแล้วให้ได้ทานเห็นไหมอย่างในรูปเนี่ยเขาก็ปลูกอะไรก็ได้ปลูกแล้วขอให้ผลผลิตมันงามมันออกมาแล้ว เราพอใจนั้นเราก็มีความสุขแล้วนะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะใบงานที่เราจะเรียนรู้เนี่ยก็คือใบงานที่17นะคะก็ยังอยู่ในเรื่องของปัญหาชวนคิดอยู่ดีนั่นแหละก็คือเมื่อเราเจอปัญหาเราจะแก้ปัญหาอย่างไรปัญหาในวันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมแบ่งที่ดินปลูกผัก นะคะก็คือถ้าครูมีที่อยู่แปลงหนึ่งอย่างสีเขียวเนี่ยเราจะแบ่งปลูกผัก โดยการแบ่งครึ่งไปเรื่อยๆ เราจะได้พื้นที่ปลูกผักแต่ละชนิดเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะก็คือเป็นวิธีการแก้ปัญหาแบบ แบ่งครึ่งไปเรื่อยๆแล้วก็พอทำเสร็จก็ไปตอบคำถาม3ข้อนี้ให้เรียบร้อยเท่านั้นเองนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าเราจะแบ่งครึ่งแบบไหนสมมุติว่าครูมีที่ดินก็คือสีเขียวเนี่ยนะคะเป็นแปลงหนึ่ง เสร็จแล้วเราจะมาแบ่งครึ่งแบ่งอย่างไรครูก็จะอาศัยการคลิกเข้าไปที่รูปภาพ นะสีเขียวเห็นไหมคะมันก็จะมีขึ้นจุดที่บอกว่าเราจะแบ่งครึ่งยังไงตรงเนี้ยครูก็จะแบ่งครึ่งเลยนะคะเพื่อที่จะ นำไปปลูก ถั่วฝักยาวก่อนอันดับแรกนะคะ แบ่งครึ่งมา ปึ๊บตรงนี้นะคะ ให้เปลี่ยนสีหน่อยนะคะจะได้ ดูง่าย เป็นออกสีส้มๆเนี่ยนะคะ นี่คือแบ่งครึ่งก็จะได้ที่ดินมา2ส่วนเห็นไหมคะได้2ส่วนเท่าๆกันเพราะเราแบ่งครึ่งนะคะ คลิกดู นี่นะคะพอดีทีนี้ส่วนสีเขียวส่วนแรกก็คือให้ปลูกถั่วฝักยาวเลยอันดับแรกปลูกถั่วฝักยาว ครึ่งนี้นะคะทีนี้ครึ่งที่2ก่อนที่เราจะปลูกเราต้องแบ่งครึ่งอีกค่ะก็คือแบ่งครึ่งไปเรื่อยๆแน่นอนเราก็คลิกเข้าไปหาจุดแบ่งครึ่งพอได้แล้วก็แบ่งเลยนะคะอย่างเงี้ยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ให้เป็นสีอะไรดีเอาเป็นสักสีฟ้านะคะเป็นสีฟ้าอ่อน เอาลงมาให้มันครึ่งหน่อยนะคะ พอได้สองส่วนแล้วทีนี้ส่วนที่เป็นสีส้มๆเราจะใส่ปลูกอะไรดีปลูกพริกขี้หนูนะคะ ขอก๊อปตัวนี้หน่อยนะคะ เพื่อวาง ก็คือพริกขี้หนูเราก็พิมพ์พริกนะคะ ขี้หนูลงไปครูขอพิมพ์คำว่าพริกแล้วกันนะคะจะได้ง่าย ก็คือชื่อเต็มก็คือพริกขี้หนูนั่นแหละ ในใบงานนะคะ ให้เป็นพริกขี้หนู ก็เอามาวางเห็นไหม ได้พริกนะคะต่อไปก่อนจะส่วนที่3นะคะเราจะปลูกอะไรเราก็ต้องแบ่งครึ่งก่อนคือแบ่งครึ่งไปเรื่อยๆนะคะแบ่งครึ่งก่อนตรงนี้คือจุดแบ่งครึ่ง เราก็แบ่งเลยนะคะ ปึ๊บเข้ามานะคะ ให้เป็นสีอะไรดีมันจะได้แยกเห็นชัดเจนว่าเราแบ่งเป็นสีอะไรบ้างเป็นสีม่วงพื้นที่ตรงนี้เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงอ่อนเพราะตรงที่เป็นสีฟ้าปลูกอะไรคะพริกขี้หนูไปแล้วก็เป็นผักบุ้งนะคะเราก็ปลูกผักบุ้งวางลงไป เป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนะคะ บุ้ง ไม่ต้องเอาจีนนะคะ <laughs> ขี้เกียจพิมพ์ ก็เขียนเป็นผักบุ้งเฉยๆก็แล้วกันนะจริงๆชื่อเต็มคือผักบุ้งจีนแหละในใบงานจากนั้นก็ต่อไปก็จะเป็นแบ่งครึ่งอีกนะคะอย่าเพิ่งเขียนลงไปต้องแบ่งครึ่งคลิกขึ้นมาก็จะเห็นเส้นแบ่งครึ่งเราก็แบ่งครึ่งอีกก็คืออย่าลืมว่าเราแบ่งครึ่งไปเรื่อยๆนะคะ ครูก็จะแบ่งครึ่งอีก ปึ๊บมา ให้เป็นสีอะไรดี เลือกสีช่วยครูหน่อยสินี่ เอาเป็นสักสี เขียวมนๆนี่เนาะ เขียวเขาเรียกเขียวขี้ม้าเหรอใช่ไหม ก็จะได้ทีนี้ส่วนที่เป็นสีม่วงเราก็ปลูกอะไรคะผักบุ้งไปแล้วนะคะตะไคร้ เราก็ปลูกตะไคร้ใส่เข้าไป ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ วางเลยนะคะตะไคร้ เสร็จแล้วต่อไปเราก็แบ่งอีกนะคะสีเขียวขี้ม้าเราก็แบ่งครึ่งอีกคลิกเข้าไปได้เส้นแบ่งครึ่งมา อันนี้อาจจะ ลากเส้นหรือใส่สีก็แล้วแต่ ใส่สีแล้วกันให้มันเห็นชัดเจนว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนนะคะ คือลากออกมาแล้วมันจะได้แตกต่าง เอาสี นี่ก็ได้เห็นไหมคะทีนี้ส่วนนี้สองส่วนนี้อะไรปลูกอะไรบ้างอันนี้ให้เป็นบวบนะคะด้านซ้ายนี่ให้เป็นบวบซะเราก็วางลงไป เป็นบวบ บวบนะคะภาษาอังกฤษนะคะเปลี่ยนภาษานิดนึง บวบเอา เปลี่ยนยากจัง มันจะช้าเพราะเปลี่ยนเครื่องหมายนี่แหละนะคะบวบ ได้มาแล้ว เข้ามาวาง และอันสุดท้ายก็คืออะไรคะคะน้าใช่ไหมคะคะน้าเราก็ไปวางคะน้า ส่วนนักเรียนนะคะในใบงานนักเรียนครูมีให้แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ครูให้ดูเฉยๆว่าการแบ่งคือแบ่งอย่างไร เราจะเห็นวิธีการแบ่งนะคะ ก็คือแบ่งครึ่งไปเรื่อยๆคะน้านะคะ คะน้า ก็มาใส่ ก็เป็นว่าเรียบร้อยนะคะพอเราเสร็จเรียบร้อยตรงนี้แล้วนะคะจริงๆในใบงานน่ะนักเรียนจะเห็นแล้วแหละว่าครูวางยังไงเสร็จแล้วทีนี้เราก็นำสิ่งที่เราทำเนี่ยเมื่อกี้ที่ครูพาทำเนี่ยไปตอบคำถาม เขาบอกว่าจากแผนภาพถ้าพื้นที่ส่วนที่ปลูกตะไคร้คือ 20 ตารางเมตร ก็คือตะไคร้อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าพื้นที่ตรงนี้สีม่วงเนี่ยนะคะ ก็คือ 20 นะคะ 20 ตารางเมตรนะคะ 20 ตารางเมตรนะคะ เป็น 20 ส่วนอื่นๆจะเป็นเท่าไหร่เท่านั้นเอง เราก็มาตอบคำถามข้อที่1เห็นไหมคะพื้นที่ของที่ดินที่ใช้ปลูกผักสวนครัวแต่ละชนิดเป็นเท่าไหร่ เพราะจากตรงนี้ค่ะ ถ้าตะไคร้ 20 ถือว่าบวบจะเป็นเท่าไหร่ เพราะแต่ละส่วนคืออย่าลืมว่ามันแบ่งครึ่งไปเรื่อยๆ เพราะถ้าตะไคร้ 20 บวบจะเป็นเท่าไหร่คะน้าจะเป็นเท่าไหร่ แล้วผักบุ้งจะเป็นเท่าไหร่ พริกจะเป็นเท่าไหร่ ถั่วฝักยาวจะเป็นเท่าไหร่ นักเรียนเติมลงไปตรงนี้ค่ะ น่าจะหาได้ไม่ยากค่ะ แค่มองก็น่าจะรู้ เสร็จแล้วพอได้ข้อ1ก็ไปตอบคำถามข้อที่2นะคะ เริ่มลิ้นพันกัน คำถามข้อที่2พื้นที่ทั้งหมดที่ใช้ปลูกพืชผักสวนครัวเท่ากับกี่ตารางเมตร เพราะฉะนั้นพื้นที่ทั้งหมดก็คือนำแต่ละชนิดมาทำยังไงกันคะ เนี่ยนะคะคะน้าสวนที่ปลูกคะน้าบวบตะไคร้พริกผักบุ้งผักถั่วฝักยาวนำแต่ละช่องมาทำยังไงกันถึงจะเป็นพื้นที่ทั้งหมด ของครู เพราะฉะนั้นก็เขียนลงตรงนี้ค่ะ และข้อที่3พื้นที่ปลูกบวบคิดเป็นกี่เท่าของพื้นที่ปลูกผักบุ้ง บวบคือตรงนี้ผักบุ้งคือตรงนี้ บวบเล็กกว่าผักบุ้งนะคะ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนต้องอย่าลืมว่ามันเป็นกี่เท่าของผักบุ้ง มันเล็กกว่า เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะ มันต้องเป็นเศษส่วนแน่นอน เพราะฉะนั้นคิดให้ดีๆ พูดง่ายๆต้องมองก่อนว่า มองย้อนกลับก่อนก็ได้ค่ะว่าผักบุ้งเป็นกี่เท่าของบวบ เพราะฉะนั้นบวบจะเป็นกี่เท่าของผักบุ้งมันจะเป็นส่วนกลับของกันเท่านั้นเอง อันนี้สำคัญไปทำให้ได้นะคะสำหรับใบงานนี้ก็ไม่มีอะไรแค่นี้แหละค่ะนะเป็นการแก้ปัญหาแบบไม่ได้ยาก เป็นการหาคำตอบแบบไหน แบบย้อนกลับหรือแบบเดินหน้าไปหลังหรือหลังถอยเดินหน้ามาอย่างเงี้ยคือจากหลังมาหน้าหรือจากหน้าไปหลังเป็นการหาคำตอบแบบไหน นักเรียนต้องดูให้เข้าใจ แล้วก็จะได้ไปตอบคำถามในใบงานถัดไปด้วยนะคะ ไปสรุปว่าเป็นวิธีแก้ปัญหาแบบไหน เพราะเราต้องดูไว้ก่อนสำหรับใบงานนี้ก็คงมีเท่านี้ค่ะ ก็ จำให้ได้ว่าเราใช้วิธีไหนในการแก้ปัญหาเพื่อที่จะไปใช้ในใบงานต่อไปเท่านั้นเองนะคะสำหรับครูก็ คงมีเท่านี้แหละจ้ะวันนี้สวัสดีค่ะ